ซีบัคธอร์นค่ะ บีบใส่ลงไปในครีมที่เราทาหน้านะคะ เช้าแล้วก็ก่อนนอนนะคะ อันนี้กระปุกครีมรกแกะนะคะ หรือเซรั่มก็ได้นะคะ ครีมทาหน้าที่เรามีค่ะ แล้วก็เอาซีบัคธอร์นใส่ลงไป สองเม็ดนะคะ สองเม็ดหรือสามเม็ดก็ได้นะคะ แล้วแต่ว่าเราใส่บีบเข้าไปในในนี้นะคะ ใส่เข้าไป แล้วมันจะเป็นสีส้มๆนะคะ แล้วเราก็คนให้เข้ากัน ซีบัคธอร์นกับครีมที่เราใช้อะค่ะ ถ้าใส่ครีมเยอะก็ใส่หลายเม็ดหน่อยนะคะ อันนี้กระปุกเซรั่ม อ่า รกแกะเก่าค่ะ แล้วเกดก็เอามาใส่ครีมทาหน้าลงไปนะคะ บีบซีบัคธอร์นลงไปนะคะ แล้วก็ทาหน้า เช้าแล้วก็ก่อนนอนนะคะ ทาคออย่าลืมทาคอด้วยนะคะ ใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่องนะคะ ฝ้ากระจะหายจาง นี่ค่ะ แล้วที่เหลือเกดก็ทามือทาคอทาแขน อันนี้ทาทุกวันเช้าแล้วก็ก่อนนอนค่ะ ทาคอ ทาแขนเนี่ยค่ะ ผสมเอาซีบัคธอร์นที่เราทานนะคะ ทาเทลงไปแบบนี้นะคะ กี่เม็ดก็ได้ แล้วแต่ความพอใจของเรา เราอยากให้สวยมากก็ใส่มากหน่อยนะคะ อยากให้สวยน้อยก็ใส่น้อย แล้วแต่ แต่อย่าประหยัดนะคะ เพราะว่าถ้าประหยัดก็ฝ้ากระจะไม่หายนะคะ เพราะสังเกตเมื่อก่อนฝ้ากระหนามากค่ะ ตอนนี้หายแล้วค่ะ ตอนนี้ไม่ค่อยมีแล้ว ตอนนี้ก็จะเป็นถุงใต้ตา เพราะว่าตับอ่อนไม่ดีค่ะ ตับกินยาเยอะค่ะ ตับไม่ดี ตับอ่อนแอ ตับไม่แข็งแรง กินยาเคมีเยอะผลของการกินยาเคมีค่ะ ถุงใต้ตา เนี่ยค่ะ คนที่เป็นโรคตับอะค่ะ หรือโรคไตที่กินยาเยอะค่ะ ส่วนมากอาการของคนเป็นโรคตับอะค่ะ ให้สังเกตได้ที่ถุงใต้ตา ทุกคนลองสังเกตผู้สูงอายุส่วนมากค่ะ ไม่ได้เป็นเพราะกรรมพันธุ์อย่างเดียวนะคะ ต้องไปตรวจสุขภาพดูประจำปีด้วยค่ะว่าถุงใต้ตาเยอะๆค่ะ เป็นเพราะตับอ่อนไม่ดี ตับไม่ดีค่ะ ตับไม่แข็งแรงค่ะ ฝ้ากระก็จะหายจางไปนะ เมื่อก่อนมีเยอะ ตีกาทาเน้นๆเยอะๆค่ะ ทำแบบนี้ทุกวันนะคะ สุดยอดซีบัคธอร์นค่ะ สุดยอดเลยค่ะ ขอบคุณซีบัคธอร์นนะคะ ขอบคุณซีโอโทนี่ ขอบคุณประเทศไทยนะคะ ที่ผลิตซีบัคธอร์นมาให้นะคะ ทาหน้าอย่างนี้ทุกวันค่ะ เกดชอบ แล้วก็พอเช็ดผมแห้งนะคะ น้องลิเกดใช้ ผมด้วยค่ะ เช็ดผมแห้งๆพอหมาดๆอะค่ะ ใช้ได้ทั้งหน้าแล้วก็จรดปลายเท้าเลยค่ะ นี่ค่ะผมพอเราหมาดๆแล้วใช่ไหมคะ ก็ซีบัคธอร์นใช้เข็มเจาะหรือว่า เขาเรียกว่าไม้จิ้มฟันค่ะ เจาะด้วย เจาะแล้วก็ใช้ทา บีบ ใช้ทาปลาย ปลายเกล็ดบีบอย่างเงี้ยบ่อยค่ะ ใช้เพราะว่าเกดเป็นคนผมยาวแล้วก็ผมแห้งค่ะ แล้วก็ แคลเซียมน้อย เพราะว่าอายุเยอะแล้วค่ะ สี่สิบ กว่าแล้วก็ แคลเซียมผลิตเองไม่ได้แล้วในร่างกายอะค่ะ ทานก็ไม่ได้ผล เพราะว่าแก่แล้วค่ะ ทานก็มีผลน้อย แคลเซียมต้องทานเพิ่ม เพราะว่ายิ่งแก่แล้ว ทั้งฟันทั้งกระดูกแล้วก็เล็บ แล้วก็ลิเกตก็จะใช้นวดนวด นวดนวดหนังหัวที่ว่าหัวล้านๆหรือว่าผมร่วงค่ะ เพราะว่าสังเกตได้นะคะว่าคนเราอะค่ะ เซลล์ผมอะมันไม่แข็งแรง พอมันไม่แข็งแรงที่เซลล์ผมเนี่ยค่ะ ผมมันก็จะร่วงเวลาสระผม แต่เกดอะค่ะเป็นคนที่ผมยาวแล้วก็ผมเยอะอยู่แล้วใช่ไหมคะ เกดผมแห้งค่ะ ผิวแห้งผมแห้ง ก็เลยเนี่ยค่ะทานยายาคลายกล้ามเนื้อ มันจะทำให้ตาแห้ง ผิวแห้ง แล้วก็ตัวแห้งอะค่ะ ต้องคอยทาโลชั่นทาผิว แล้วลิเกดก็เอาซีบัคธอร์นเนี่ยค่ะ รวมกับโลชั่นทาผิวกับทาหน้าเนี่ยค่ะ แล้วก็หมัก หมักกับซีบัคธอร์นใส่ผมด้วยค่ะ ก็คือผมจะหลดปลายเท้า เกดทำอย่างนี้ค่ะ ทุกวันเวลาสระผมหลังที่ตัวเองสระผมแล้วค่ะ แล้วก็เป่าพัดลมให้แห้งก็ไม่ต้องไปร้านเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ผมน้องเกดเป็นคนผมยาวเห็นไหมคะ ผมยาวขนาดนี้เมื่อก่อนนะคะ ผมร่วงเป็นกำๆค่ะ เวลาสระผม เดี๋ยวนี้นะคะ แค่หมาดๆได้ค่ะอย่างนี้ พอเราใส่ทุกครั้งเวลาสระผมอะค่ะ ผมก็จะมีน้ำหนัก น้ำหนัก แล้วก็จะไม่แห้ง จะไม่กระด้าง จะไม่กรอบ เพราะว่าทุกวันนี้ค่ะ ยาสระผมก็ใส่สารเคมีเหมือนกัน เราก็ต้องหลีกเลี่ยงการใช้ยาสระผมที่มีสารเคมี ใช้แบบธรรมชาติค่ะ เกดชอบใช้ธรรมชาติพวก ยาสระผมที่ใช้พวกอัญชัน พวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นาโนค่ะ จะดีกับสุขภาพผมเราด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะคะ ที่ติดตามน้องรีเกตนะคะ ประเทศไทยเรามีซีบัคธอร์นแล้วนะคะ ก็มาใช้กันเยอะๆนะคะ ซีบัคธอร์นดีต่อสุขภาพผิวผม และก็ฟัน และก็ร่างกาย แล้วก็ตาด้วยค่ะ ระบบ ตับไตหัวใจม้ามปอดนะคะ จะค่อยๆดีขึ้นถ้าคุณทานอย่างต่อเนื่องนะคะ น้องรีเกตเป็นหลายโรคค่ะ เป็นหมอนรองกระดูก ถ้าใครติดตามเกตนะคะ ใน YouTube ค่ะ รีเกตก็จะทานซีบัคธอร์นมาปีกว่าแล้วค่ะ ซีบัคธอร์นเนี่ยติดบ้านเลยค่ะ ติดบ้านไว้เลยนะคะ ห้าม ห้าม ห้ามลืม ถ้าใกล้จะหมดแล้วรีบสั่งเลยค่ะ รีบออเดอร์เลยนะคะ เพราะว่า ทุกวันนี้ค่ะ การปวดหรือว่าป่วยหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เอาอยู่หมดทุกอย่างเลยค่ะ เพราะว่าเกดไม่ใช้ยาเคมีค่ะ ทุกวันนี้เกดใช้แต่ซีบัคธอร์นค่ะ เต็มที่ก็ถ้าเป็นมากหรือหาหมอเกดก็ใช้ยาทาค่ะ ยากินได้มาก็เก็บไว้ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็จะไม่ทานค่ะ ถ้าปวดมากๆถึงจะทานค่ะ เพราะว่าเป็นคนที่เลือกอาหารได้ค่ะ เลือกทานได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ซีบัคธอร์นประเทศไทยค่ะ บ๊ายบายนะคะ ขอบคุณค่ะ รักซีบัคธอร์นนะคะ รักซีบัคธอร์นมากค่ะ สวัสดีค่ะ ก่อนนอนอย่าลืมทานซีบัคธอร์นนะคะ ซีบัคธอร์นนะคะ ก่อนนอนตอนเช้าตื่นมาท้องว่างนะคะ ทานตอนท้องว่างนะคะ มีประโยชน์มากเลยค่ะ สำหรับร่างกายที่ขาดนะคะ เพราะว่าซีบัคธอร์นมีวิตามิน สี่ร้อยยี่สิบแปด ชนิดนะคะ อย่าลืมทานซีบัคธอร์นก่อนนอนและตอนเช้าตอนท้องว่างนะคะ ขอบคุณซีบัคธอร์นค่ะ เกดทานไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย หลับสบายหลับฝันดีค่ะทุกคน